เฮ้ยสวัสดีผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม ตอบกูสิสัตว์ใน GTA โคตรชิลอ่ะเฮ้ยเปิดคลิปแบบสายชิลชีวิตจริง
ดูพี่นะ พี่นี่เซียนสุดแล้วในแก๊งนี้ เอาไข่ถูกับบันได แล้วก็ทำอย่างนี้ เอาหน้าไปกระแทกกับผนัง
ชีวิตจริงชิบหายแล้วเมียเป็นเมนแม่งจะเหวี่ยงใส่กูปะเนี่ยกลัวมันจะเหวี่ยงกูลงตึกนี่แหละกูรีบชิงลงก่อนเลยคนสไปเดอร์แมนวะเนี่ยกูรอดได้ไงวะเนี่ย
กูไปละ
ใน GTA ในคลิปถ้าเขาทำได้ ในเกมก็ต้องทำได้สินะ เอาละวันนี้แหละฉันจะปีนลงตึกเดี๋ยวไม่มีอะไรทั้งนั้น เอาละพร้อมละ ใน GTA
ฝนตกอย่างนี้ ออกไปเที่ยวเล่นสักหน่อยดีกว่า วันนี้เอารถคันไหนไปดีวะ พอดีรวย รถเยอะ
ชีวิตจริงชิบหายแล้วฝนตกบ้านล็อกลืมกุญแจไว้ในบ้านเอ้ยประตูจอดรถเปิดไว้ ลมแม่งบังตากูเป็นใครวะเนี่ยที่นี่ที่ไหนชีวิตจริง
จึ๊บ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 สเต็ปเท้าไฟต้องพี่เท่านั้น งงดิงงงงกูก็งงเหมือนกูเต้นทำไมมาเต้นเป็นเพื่อนกูหน่อยดิจึ๊บจึ๊บงานมีเพื่อนเต้นแล้วกูไม่เขินละจึ๊บกูปล่อยเต็มที่เจ๊จึ๊บ
กูเต้นท่าเหี้ยอะไรวะเนี่ยใน GTA
หวัดดีตอนเช้าเพื่อนๆกินกาแฟตอนเช้าแล้วกูมีอะไรให้ดู จึ๊บจึ๊บเดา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 จังใดกับบอลลูด ไม่มีใครมาเต้นกับกูเลยเหรอ
กูจำหน้ามันไอ้โจรโรคจิต
อยู่ๆกูก็กลายเป็นคนโรคจิตเฉย
ใน GTA
หงิง กูเป็นแค่หมาปักหงิง น่ารักละสิหงิง
ในชีวิตจริง
มึงเห็นไหมเนี่ยกล้องแพงไอสัตว์หมาเชี่ย
ใน GTA เหตุด่วนเหตุร้ายตำรวจอย่างเราต้องรีบไป มันจบแล้วกรุณามอบตัวตำรวจได้ล้อมไปหมดแล้วไม่ออกใช่ไหม ออกมาโจรกระจอกตำรวจได้ล้อมไปหมดแล้วชีวิตจริง
ไอ้ตรงนี้เขามีอะไรกันวะแล้วตำรวจมาทำไมเฮ้ยเชี่ยเห็นโดนเหตุร้ายแน่ๆเลย เย้ โอ้โห ไม่บอกกูน้องพี่ดอมมาเองนี่มันฟาด20ปะเนี่ยเจ๋งไปเลยครับเพ่สุดยอดเลยคุณตำรวจครับ
ไม่ได้นะครับห้ามถ่ายนะครับใน GTA
โอ้ยเซ็ง
เฮ้ย เยี่ยวที่กูใส่ขวดไว้เมื่อวาน กูกำลังคอแห้งเลยกูนี่ดำเข้าปากรัวๆ
จานปิด โลกมันหมุน เงอะ กูแค่จิบๆเองไม่ใช่เหรอวะโลกมันเอียงไงวะ เดินเฮ้ยเฮ้ย อ้าวกูไม่เป็นไรกูก็เมาต่อสิครับมองเฮียอะไรครับ
ชีวิตจริง
เฮ้ยหลานดูลุงให้ดีนะเมาแบบไวทองเนี่ยต้องค่อยๆเดินอย่างนี้ ค่อยๆเดินนะที่รัก ค่อยๆเดิน เดี๋ยวคืนนี้ป๋าจัดหนักไปให้สุดแล้วหยุดที่บันไดดูกูทำได้แล้วขำมึงทำได้ป่ะเฮ้ยกูเมาแล้ว รถไข่วะเนี่ยรถมึงเหรอ
พอมึงเมามึงเลือนเยอะแล้วชีวิตจริงไปเลยเฟรมไคเซอร์จงรู้ชนให้เหมือนพุงของฉันเลยพุงนี่กระเพื่อมไขมันในท้องกูนี่สั่นดิกๆเลย
<laughs> เงี้ย
ใน GTA ไปเลยเฟรมไคเซอร์จงลุกโชนในเหมือนใจของฉันเลย ใน GTA
เฮ้ยมาได้กูทำไมเนี่ยกูกำลังทำงานอยู่ งานแม่งหนักใช่ไหม
ชีวิตจริง นี่เพื่อนดูฉันให้ดีนะ การทำงานแบบเซียนๆน่ะมันต้องทำอย่างนี้ แต่ดูมันไม่ค่อยไปเลย กูใช้ตัว
เย้ยกูหมุนเป็นลูกข่างเลยเอ้ยใครก็ได้มาช่วยกูหยุดทีกูหยุดได้แล้ว
ชีวิตจริงสุดยอดไปเลยพี่ เป็นไงล่ะนี่แบบพี่เนี่ยต้องดูแบบพี่นี่นะน้อง สาวๆเนี่ยชอบพี่ตั้งแต่วัยรุ่นแล้วเพราะพี่ทำอย่างเงี้ยชิบหายตำรวจมา กูไปละ
ไปสุดแล้วอยู่ที่คุกนะพี่
หล่อใจดีสปอร์ตแถมยังหล่อหน้าตาดีต่างหากบ้านรวยด้วยนะครับน้องสนใจไปกินตีมห้องไหมจ๊ะน้องเฮ้ย ไปละ เฮ้ยชิบ
อ้าวไงหวัดดีเจอกันอีกแล้วนะ
เปล่าแค่ทักทายเฉยก็เห็นเป็น NPC เหมือนกัน ใน GTA
อย่าสับตีนแตกกระโดดไกล
เอ้า กูทำอะไรวะเนี่ย ชีวิตจริง
อย่าสับตีนแตกเย้ยเชือกรองเท้าหลุดหลุดหลุดวัดหน้าที่
ใน GTA
กาแฟแต่เช้าว้าย
ลุนสวดครับป้า ฮะฮือเหรอฮือเหรอ
ว้าย กูนี่เป็นลมเลย
ใจพี่นักเลงพอ
รับอากาศแดดตอนเช้าเพิ่มความดำวิตามินซีสูงจ้าเหลือเกิน
สวัสดีครับผมคือเบลิเฟอร์และตอนนี้ผมก็อยู่
สวัสดีครับพี่เบลิเฟอร์ ไปจับไอ้คนยิงเสือดำนู่นชีวิตจริง
เฮ้ย ชนรถกูอะ จับรถกูไอ้สัตว์เอ้ย เชี่ย
ขอโทษครับผิดไปแล้วครับรู้เท่าไม่ถึงการครับใน GTA วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะได้เยิบเมียวันแรก แต่ที่จอดรถไม่มีกูเลยต้องจอดคล่อมเลยนะจะ รถใครวะเนี่ยคิดว่าเราทำอะไรกูได้งั้นเหรอกูบิงเข้ารถแป๊บไปแล้วเมียจ๋าผัวกำลังไปจ้า จอดรถยังไงใบขับขี่ซื้อมาแล้วไงวะชีวิตจริงดูไอ้โง่นั่นสิไอ้จอดรถคล่อมเลนน่ะ ทำชาวบ้านเขาเดือดร้อน
รถใครวะเนี่ยแล้วกูจะเข้าไปในรถได้ยังไง มึงจอดอย่างเงี้ยกูเปิดกระโปรงหลังแม่งต้องลำบากกูเนี่ย ไม่กูจะเข้ายังไงเจ้าของรถสองคันนี้มันอยู่ไหนวะ นี่กูเจอนะ เชี่ยแม่งแล้วทำไมกูต้องมันลำบากเข้าอย่างเงี้ย หาที่จอดไม่ได้ กูแค่จอดรถไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว เข้า วายเจ๊เข้าวิน กูเข้าได้แล้วกูไปแล้ว
ชีวิตจริงที่มีสไตล์ต้อง free running เท่านั้นนะชุบ เฮ้ยเจ้า ใน GTA ลงบันไดปกติมันไม่คู ชีวิตจริงเมื่อคืนทะเลาะกับเมียมามันทั้งเตะ ทั้งต่อย กูไปทะเลาะกับเมียเหมือนเดิมดีกว่าใน GTA มองหน้าหาเรื่องเหรอกูจบช่างกลมาเก๋าเหรอ เก๋าเหรอฮะเก๋าเหรอเหมือนลอยเวนฮะเก๋าเหรอ ทำนิ่งเหมือนเก่งไปดีกว่าเชื่อกูทะเลาะกับต้นไม้ทำไมวะเนี่ยชีวิตจริง
เฮ้ยไม่ปิดกระจกรถอย่างนี้เสร็จกูความเนียนของปีศาจ
ฮัลโหล
เนี่ยเหรอ
เอาว่าไง
สัญญาณไม่มีไปละความไวเป็นของปีศาจ
เฮ้ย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 กูเห็นนะมึงทำอะไรจะเอาใช่ป่ะกูเนี่ยศิษย์วัดเส้าหลิน ล้มไปดิมึงทำอะไรกูเห็นคิดว่ามึงเนียนเหรออะไรถึงต้องยืนไม่ขึ้นเลยเหรอไอ้อ้วนนะมันลม โทรศัพท์กูไอ้สัสใน GTA สาวเยอะกูอิจฉา
แน่จริงก็ไล่กูให้ทันสิกูไปละ
มึงคิดว่าจะมาต่อยกูแค่เนี้ยแล้วหนีไปงั้นเหรอมึงพลาดแล้วที่มาหาเรื่องคนอย่างกู กูอะลูกศิษย์จาพนมทั้งหมัดทั้งต่อยถึงเวลาแล้วสินะเฮ้ยช้างกูอยู่ไหน
ว้า
ใน GTA
เย้ยตำรวจตามกูเพียบเลย
หยุดนะไอ้โจรขโมยเงาะเอาเงาะโรงเรียนไปคืนโรงเรียนเดี๋ยวนี้หยุดนะ เชื่ออะไรวะชีวิตจริง
กูแค่ขโมยอาหารแมวมาเฉย
เอาปลาทูไปคืนแมวเดี๋ยวนี้ไอ้โจรกระจอกแล้วก็เอาเงาะโรงเรียนไปคืนโรงเรียนด้วยมึงติดคุกหัวโตแน่ไอ้โจรกระจอกใน GTA เฮ้ยจุ๊บ ย จุ๊บ ชีวิตจริงเฮ้ยสาวอะสาวอะโชว์สาวหน่อยจุ๊บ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 ลุน อะไรวะลุงงี้กูออกประตูดีกว่าชีวิตจริง
แม่ฮะนี่มันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้ยิบเมียแม่มันขยับได้
ไม่ต้องกลัวนะลูกมันไม่กัดหรอก
กลัวจังเลยแม่มันจะกัดหนูปะเนี่ยแม่
กินไม่ได้นะ
เอ๊ะ มัน bye bye ใส่หนูเอ๊ะ
เออ ก็รับของสิ
มันให้จับอะไร bye bye
อะไร
แม่มันคือตัวอะไรเนี่ยกินได้ปะเนี่ย
อะไรนะถ่ายรูปโอเคได้
อะไร ชี้เหี้ยอะไรวะ เป็นเหี้ยอะไรทีนี้ ไอ้ยมาแตะตัวกู เอาไอ้สัตว์นี่หันหน้ากูอีก ถ่ายรูปเอาอะไรจะให้เอากูมา เอาเหี้ยกูส้นตีนกูอีก เอายังเอาเครื่องแม่ง error ไงเนี่ยเอากูไปก็ได้ เอาเรียกกูอีกเอา หยิบเอากวนตีนกูแล้วเนี่ย มึงจะให้กูไหมเนี่ยไม่ให้กูตบนะงั้นกูได้แหละฮ่ามันจะมาต่อยกูวะ
ใน GTA
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยมายืนเหี้ยตรงนี้เนี่ย กูขยับได้วะเอ้ยเอามันขยับได้นี่วะสงสัยหุ่นเหี้ยนี่อยากมีเรื่อง
เอามึงยังไงวะเฮ้ย
ยังไง ต่อยได้นะ ยังไง เงา ยืนเป็นหุ่นไม่ชอบ 10 ตัวยังไง
ใน GTA เห็นพี่กล้ามใหญ่อย่างงี้ควยพี่ยังมีกล้ามเลยนะจ๊ะน้องระวังน้องจะเจ็บนะจ๊ะน้อง <laughs> แต่รู้สึกอยากโดนเย็ดตูดจังเลยชีวิตจริงนี่พวกมึงดูกูให้ดีนะกูจะแสดงศักยภาพข้อแขนกูจะ